สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในเรื่องที่น่าจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลย นั่นก็คือปริศนาของการมีอายุยืนยาว พร้อมกับสุขภาพที่แข็งแรงครับ เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันไหมครับว่า เอะไอ้เคล็ดลับที่แท้จริงของการมีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มันเป็นเรื่องของยีนหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องของอาหารการกินที่เราเลือก หรือจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ การเดินทางไขปริศนาของเราในวันนี้ จะเริ่มต้นกันที่สถานที่ที่น่าทึ่งมาก ๆ บนโลกใบนี้เลยครับ เขาเรียกกันว่า Blue Zone Blue Zone เนี่ยนะครับ ก็คือชื่อเรียกพื้นที่พิเศษ สี่ แห่งทั่วโลก ซึ่งก็ได้แก่โอกินาวาที่ญี่ปุ่น อิคาเรียที่กรีซ ซาร์ดิเนียอิตาลี แล้วก็นิโกยาที่คอสตาริกา ความพิเศษของที่นี่ก็คือ คนที่อาศัยอยู่ในโซนพวกนี้เนี่ย มีอายุยืนยาวกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วโลกแบบเห็นได้ชัดเลยครับ เหมือนเป็นกรณีศึกษาที่มีชีวิต ให้เราได้เรียนรู้กันเลยทีเดียว พอพูดถึงเรื่องอายุยืนปุ๊บ สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวของหลาย ๆ คนเลยก็คือ เรื่องอาหารการกินใช่ไหมล่ะครับ อืม แล้วคนใน Blue Zone เนี่ยเขากินอะไรกันนะ มันจะมีสุดยอดอาหารอายุวัฒนะสูตรเดียวที่ใช้ได้กับทุกคนหรือเปล่า อ่ะ งั้นเรามาลองถอดรหัสเรื่องนี้กันดูเลยดีกว่าครับ ว่าเมนูของพวกเขามีอะไรที่เหมือนหรือต่างกันบ้าง โห ลองมาดูตารางนี้กันนะครับ คือมันน่าสนใจมากเลยนะ ที่โอกินาวาเขาเน้นกินมันเทศ เนื้อหมู สาหร่าย เต้าหู้ พอตัดภาพไปที่อิคาเรียกรีซ กลายเป็นเนื้อแพะ นมแพะ น้ำมันมะกอก แล้วดูซาร์ดิเนียสิครับ มีขนมปัง sourdough มีชีส มีมันหมู แถมยังมีไวน์แดงอีก ส่วนนิโคยาโกยาก็จะเป็นข้าวโพด ถั่วดำ เห็นอะไรไหมครับ คือแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลย และนี่แหละครับ คือเรื่องที่น่าประหลาดใจที่สุด กลายเป็นว่ามันไม่มีอาหาร Blue Zone สูตรตายตัวเพียงสูตรเดียวครับ ความเชื่อที่ว่ามันต้องมีอาหารวิเศษสักอย่างเนี่ย ไม่ใช่เลย ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับประโยคหนึ่งที่บอกไว้ว่า อาหารที่เหมาะกับคนกลุ่มหนึ่ง อาจจะไม่เหมาะกับวิถีชีวิตของคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ มันชัดเจนเลยนะคะว่าเรื่องนี้มันผูกอยู่กับทุกอย่างเลย ทั้งวัฒนธรรม พันธุกรรม แล้วก็สิ่งแวดล้อมของแต่ละที่ อ้าว แล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งล่ะ แล้วอะไรล่ะที่เป็นจุดร่วมที่แท้จริงของคนเหล่านี้ นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เพราะมันกำลังจะพาเราไปดูในที่ที่ลึกกว่าจานอาหารของเรา ลึกลงไปในระดับเซลล์เลยทีเดียว โอเคครับ จากภาพใหญ่ระดับชุมชน ตอนนี้เราจะซูมเข้าไปให้ลึกที่สุด เข้าไปในร่างกายของเรา จนถึงระดับเซลล์เลยครับ เพื่อไปทำความรู้จักกับกลไกที่เรียกว่า Autophagy ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ Autophagy เนี่ยมันก็เหมือนกับทีมเก็บขยะและรีไซเคิลประจำเซลล์ของเรานั่นแหละครับ คอยเก็บกวาดเซลล์เก่าๆ โปรตีนที่พังๆ หรือส่วนประกอบที่เสียหาย แล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ เป็นสุดยอดโปรแกรมควบคุมคุณภาพของร่างกายเราเลย กระบวนการของมันก็ตรงไปตรงมามากๆครับ ขั้นแรกเลยนะ พอเจอของเสียหรือเซลล์ที่เสียหายปุ๊บ มันก็จะสร้างเยื่อหุ้มมาล้อมเอาไว้ก่อน จากนั้น step ที่ สอง ไอ้ถุงขยะเนี่ยมันก็จะลอยไปรวมร่างกับส่วนที่เรียกว่าไลโซโซม ซึ่งเปรียบเสมือนเตาเผาขยะของเซลล์ และสุดท้ายครับ ของข้างในก็จะถูกย่อยสลาย กลายเป็นวัตถุดิบตั้งต้นชิ้นเล็ก ๆ ให้ร่างกายเอาไปรีไซเคิลสร้างเป็นเซลล์ใหม่ หรือเอาไปใช้เป็นพลังงานต่อไป เป็นระบบที่ฉลาดสุดๆเลย ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วไอ้วิถีชีวิตที่แตกต่างกันสุดขั้วของคนใน Blue Zone ที่เราดูกันไปตอนแรกเนี่ย มันมาเกี่ยวกับเจ้า Autophagy ได้ยังไง และนี่แหละครับ คือคำตอบของปริศนาทั้งหมด เพราะไม่ว่าวิถีชีวิตหรืออาหารของพวกเขาจะดูแตกต่างกันแค่ไหน ปลายทางของมันกลับมาบรรจบกันที่จุดจุดเดียวกัน นั่นก็คือทั้งหมดนั้นล้วนไปกระตุ้นให้กระบวนการ Autophagy ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองครับ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาค้นพบมานานแล้วครับ ว่ามีหลายวิธีเลยที่ช่วยยืดอายุขัยในสิ่งมีชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดอาหาร หรือการลดสัญญาณของฮอร์โมนบางตัวอย่างอินซูลิน ซึ่งพอไปดูไส้ในของมันจริงๆแล้วเนี่ย ก็พบว่าทุกวิธีที่ว่ามามันไปจบที่เรื่องเดียวกันหมดเลยครับ คือไปเร่งเครื่องให้กระบวนการ Autophagy มันทำงานนั่นเอง และที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ ในธรรมชาติในอาหารที่เรากินกินกันอยู่เนี่ย มันก็มีสารที่ช่วยกระตุ้น Autophagy ได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นสเปอร์มิดีนที่เจอในถั่วเหลือง ชีส หรือ resveratrol ที่ดังๆ เลยก็คือเจอในองุ่นแล้วก็ไวน์แดง ซึ่งพอเห็นแบบนี้แล้วมันก็คลิกเลยใช่ไหมครับว่าทำไมไวน์แดงถึงเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวซาร์ดิเนีย เพราะมันมีสารที่ไปช่วยกระตุ้นกลไกนี้นี่เอง โอเค พอเรารู้ความลับทั้งหมดนี้แล้ว คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเราจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง คือมันไม่ใช่การบอกว่าให้ไปกินอาหารสูตรใดสูตรหนึ่งเป๊ะๆนะครับ แต่มันคือการเอาหลักการที่เราได้เรียนรู้มาปรับใช้มากกว่า อย่างแรกเลยก็คือ เน้นอาหารที่มาจากพืชให้เยอะเข้าไว้ กินเนื้อสัตว์ได้แต่ให้พอเหมาะ แล้วก็พยายามเลือกกินอาหารที่มีสารที่ช่วยกระตุ้น Autophagy หรืออาจจะลองทำสิ่งที่เรียกว่า time restricted eating หรือ ไอ เอฟ ที่หลายคนรู้จักกัน ก็เป็นการเลียนแบบประโยชน์ของการจำกัดอาหารได้เหมือนกัน ที่สำคัญที่สุดคือเลือกอาหารที่ไม่แปรรูปเยอะๆ เป็นอาหารตามท้องถิ่น ตามฤดูกาลได้ยิ่งดีเลยครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า อนาคตของการมีอายุยืนเนี่ยคำตอบมันจะอยู่บนจานอาหาร อยู่ในภูมิปัญญาดั้งเดิมที่เราเห็นใน Blue Zone หรือมันจะอยู่ในห้องแลบในความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์กันแน่ หรือบางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการผสมผสานของทั้งสองอย่างนี้เข้าด้วยกันก็ได้นะครับ